หน้าฉ่ำกับหน้ามันมันต่างกันยังไงอะฟังด่วน สวัสดีครับหมอพลครับอยู่กับรายการหมอขอเคลียร์เหมือนเดิมนะครับผมเฮ้ ต้องบอกว่าเทรนด์หน้าฉ่ำเงา glass skin เกาหลีนี่มันมาแรงมากจริงๆนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าแทบทุกคนเข้ามาถามตลอดว่าทำอะไรให้หน้ามันหน้าฉ่ำหน้าฉ่ำดีแล้วหน้ามันอ่ะกับหน้าฉ่ำมันต่างกันตรงไหนคือมันก็เหมือนจะคล้ายๆกันใช่ปะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันพูดถึงหน้ามันก่อนแล้วกันเนาะมันจะไม่เหมือนกับหน้าฉ่ำนะครับก็คือว่าหน้ามันมันก็คือน้ำมันเยอะใช่ไหมทีนี้สาเหตุของน้ำมันที่มันเยอะบนหน้ามันก็มีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีฮอร์โมนเยอะมากเกินไปหรือว่าแบบมีฮอร์โมนทางเพศเยอะอะไรพวกนี้ครับมันก็จะทำให้หน้ามันได้นะครับกรณีที่2นะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราดูแลหน้าโดยผิดวิธีก็อาจจะทำให้หน้ามันมันขึ้นได้เช่นสมมุติว่าเราล้างหน้าบ่อยมากๆเลยเงี้ยจริงๆการล้างหน้าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเยอะเกินไปร่างกายมันจะ sense ว่าเฮ้ยหน้ามันมันไม่พอเว้ยหน้ามันแห้งเกินเพราะเราล้างบ่อยมันก็จะผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นล้างหน้าที่ดีต้องไม่เยอะเกินไปนะครับอีกอันเลยสำหรับสายชอบทำคอนเทนต์หรือว่า cafe hopping นะครับก็คือการทานของหวานหรือว่าการทานของมันนั่นเองพวกนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยพวกนี้มันกระตุ้นการสร้างน้ำมันบนผิวหน้าอยู่แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่ทำให้หน้าเป็นสิวได้ง่ายเลยก็คือหน้ามันเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากเป็นสิวเยอะนะครับก็ต้องลดความมันของหน้าด้วยการลดของกินต่างๆไม่ว่าจะเป็นของมันของทอดแล้วก็ของหวานด้วยนะครับทีนี้เราจะแยกลักษณะของผิวมันกับผิวฉ่ำวาวได้ยังไงนะครับง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราผิวมันเนี่ยเรากระดาษซับมามันก็จะมันนี่ง่ายสุดเลยนะครับแต่อีกอย่างที่สังเกตได้ง่ายๆผิวเราจะรู้สึกว่ามีความหมองนะครับแล้วก็บริเวณที่มันมันมากๆเนี่ยบางคนจะรู้สึกว่ารูขุมขนมันค่อนข้างกว้างแล้วก็มีความหมองคล้ำค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นสิวได้ง่ายด้วยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการแยกแบบง่ายมากๆเลยนะครับส่วนถ้าเป็นผิวฉ่ำวาวก็จะตรงข้ามกันเลยครับพวกริ้วตื้นๆของผิวรูขุมขนเนี่ยก็จะกระชับกว่าเยอะนะครับเวลาที่แบบมีริ้วรอยต่างๆมันก็จะดู soft กว่าเพราะว่าผิวเนี่ยมีการอุ้มน้ำค่อนข้างเยอะเวลาแสงตกกระทบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าผิวมันมีความแบบเต่งตึงมีแบบแสงสะท้อนแบบเหมือนแบบมันมีน้ำใต้ผิวอะไรประมาณนี้ก็พูดยากเหมือนกันแล้วจะทำยังไงให้ผิวหน้าเนี่ยมันฉ่ำวาว glass skin มากขึ้นนะครับอย่างแรกก็คือต้องทำให้มันไม่มันก่อนนะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะสองก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าผิวที่มันฉ่ำเงาอย่างเงี้ยมันคือน้ำเป็นหลักเพราะฉะนั้นกินน้ำเยอะๆทานน้ำเยอะๆเข้าไปเลยครับน้ำไม่มีผลเสียอยู่แล้วนะครับผิวที่ได้รับการอุ้มน้ำดีๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวมันสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ทำให้ริ้วต่างๆมาช้าลงได้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆ <laughs> แต่ว่าน้ำเนี่ยคือแบบน้ำเปล่านะไม่ใช่แบบน้ำหงน้ำหวานชากาแฟอะไรพวกนั้นนะไม่งั้นก็นู่นเลยกลับไปหน้ามันเลยครับไม่ถูกละบ๊ายบายต่อมาก็คือเรื่องของสกินแคร์เราก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับโดยที่เน้นไปที่มอยเจอไรเซอร์เพราะว่าถ้าเกิดผิวมันแห้งก็จะทำให้ผิวมีโอกาสที่จะมันขึ้นได้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับประเด็นหน้าฉ่ำวาวหน้าเงา glass skin นะครับก็เคลียร์เรียบร้อยครับเฮ้ย อ่ะอยากเคาะอยากคุยอยากเคลียร์เรื่องไหนส่งคำถามส่งทุกความสงสัยหรือว่าอะไรที่อยากปรึกษามาได้ทุกช่องทางของใจรักได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ้าอันไหนเด็ดอันไหนโดนเนี่ยก็เดี๋ยวทีมงานจะส่งมาให้พวกผมทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะ support พวกเรานะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางทุกช่องทางของเราได้เหมือนกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามเลยแล้วกันครับบ๊ายบาย